ร่วมรถอะไรชื่อซื้อรถร่วมกัน
ซื้อรถร่วมกับ เฮียเหรอ เอ็มเหรอหรืออะไร
จะมีปัญหาอะไรไหมเดี๋ยวดู
ใครเฮียหรือเอ็ม อ่านว่าอะไร
เอ็ม
เอ็มใช่ไหมเขาจะมีปัญหาไหมคะ
อ่ะ ไพ่บอกว่าคุณจะต้องเหมือนเขาจะให้คุณออกเงินเป็นส่วนใหญ่เลยไพ่ผู้หญิงออกเงินเป็นส่วนใหญ่ ว่างั้นนะ เหมือนว่าคุณต้องออกเงินเป็นส่วนใหญ่ไพ่ออกไปทางนั้นก้อยความรักแล้วก้อยแชร์ยังอ่ะ
ก้อยความรักอะไร มีสถานะไหม
เดี๋ยวดูให้
ความรักค่ะอาจารย์ไม่มีสถานะ
ความรัก ขอ
ขอสถานะด้วยโสดแต่งงานหรือมีแฟนหรือ โสดแต่งงานหรือมีแฟนหรือ
เป็นชู้เมียน้อยเมียเก็บเมียแอบเมียซ่อนถ้าไม่บอกสถานะก็ไม่ดูนะเอาพลอย พรุ่งนี้จะอะไรพรุ่งนี้จะเสี่ยงโชค
พรุ่งนี้จะเสี่ยงโชค
ได้นะเดอะสตาร์ขึ้น
ได้ค่ะสมหวังค่ะ
ก็สถานะคุณโสดใช่ไหมเดี๋ยวดูให้โสดก็แปลว่าคุณจะเจอคน